สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่องของนิรันดร์เกมเมอร์ Channel นะคะทุกคน ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปทำภารกิจรายวันนะคะ จากของฟรีชิ้นนี้เลยทำทั้งหมด 8 วันนะคะทุกคน เขาแจกรวมทั้งหมด 5,000 ชิ้นค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน คือทุกคนต้องเข้าแมปนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย ในรอบนี้นะคะทุกคน ไอเทมเครื่องสำอางนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ให้ทุกคนเดินตามเรามาได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรหัสรองของเรานะคะทุกคน รหัสหลักมันแหลกมากเลยนะคะทุกคน ไม่รู้เป็นไร ทุกคนก็จะเจอน้ำพุนะคะทุกคน ให้เดินมาตรงนี้เลยค่ะ เลี้ยวมานะคะ จะเจอสเปรย์นะคะทุกคน ที่จะฉีดอยู่ตรงนี้ เดินเข้าไปข้างหลังค่ะ ทุกคนก็จะเจอเครื่องสำอางแล้วนะคะ ให้เดินไปหยิบได้เลย แล้วก็ให้เดินไปที่ตรงกลางนะคะทุกคน ที่เราเคยบอกนะคะ นี่นะคะทุกคนเราได้ทำการตัดภาพมาแล้ว ให้เดินไปได้เลยค่ะ เดินไปตรงกลางนะคะ ที่มีจรวดอยู่ เมื่อถึงแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็จะกลับมาเดินเป็นปกติ แล้วทุกคนก็จะได้ติ๊กถูกไปค่ะ อีกแค่ 2 วันนะคะทุกคนก็จะได้รับของฟรีแล้ว